ตบหลังนักข่าวครับ ปรับ ห้าพัน บาทกลับบ้านครับ คุณตองบอกว่าสงสัยทนายผัวเมียนอนไม่หลับแน่ออกตัวคือการออกตัวแบบนั้นเป็นอันตรายมากไม่เผื่อทางหนีตัวเองเลย คุณไปมั่นใจได้ยังไงคุณไปเอาดีกลางดีกงดีกาเก่าๆผมถามทนายหนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยคนก็บอกว่าผิดแต่มีทนายบางประเภทที่บอกไม่ผิดกูก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วบอกตรงๆนะฮะบอกตรงๆนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับคดีหลักครับ คดีหลักก็หนักอยู่แล้วไอ้คดีนี้กระจอกมาก อ่าพี่สมัยจำได้ใครจำได้ไหมครับ อ่ารูปหลังนักข่าวนะครับรูปหลังนักข่าวโดนปรับ ห้าพัน บาทกลับบ้านจบปิดจ็อบ ใช้ชีวิตปกติปรับสถานเดียวด้วยไม่มีโทษจำครับพี่น้องครับผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะศาลปรับสถานเดียวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือมีโทษจำป่ะผมไม่รู้นะ แต่จำได้คุณว่าปรับ ห้าพัน บาทแล้วกลับบ้านได้เลย นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นความการตัดสินใจที่ปรึกษาที่ดีที่ปรึกษาที่ไม่เอาใจผมคุยกับพัชรมนหรือแม่น้องชมพู่เนี่ยผมคุยตรงๆ ผมไม่มีทางเอาใจเพราะว่าถ้าผมเอาใจปุ๊บพาแม่น้องชมพู่ไปติดตารางเนี่ยทุกท่านครับ มันไม่ดีถูกไหมครับอะไรที่รับต้องรับอะไรที่ผิดเราก็ผิดอะไรที่ไม่ผิดเราก็ว่ากันไป นะฮะ นะแค่นั้นเอง นะครับคุณวันเพ็ญสวัสดีครับนะคุณชนะชนสวัสดีครับผมอยากโชว์เหนือมันไม่เหนือหรอกครับการดำเนินคดีหรือการสู้คดีโดยมีเสรีภาพของลูกความเป็นเครื่องต่อรองอ่ะไม่ใช่เลยนะอ่าเป็นเครื่องเดิมพันเนี่ยผมไม่ทำผมไม่เอาครับถ้าเกิดพลาดพลั้งจำคุกล่ะ คุณอมรวันสวัสดีครับ แล้วถ้าเกิดพลาดพลั้ง นะครับ แล้วถ้าเกิดพลาดพลั้งล่ะครับ จำคุกคนละหนึ่งเดือนไม่รอทำยังไงครับ เมื่อไหร่จะยอมรับความจริงทันทีนักกฎหมายบางคนบางบางกลุ่มเมื่อไหร่จะยอมรับความจริงทันทีว่าคุณไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรอก คุณไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจริงๆหรอก นะครับคุณต้องยอมรับคนเราบางทีมันผิดมันก็ต้องยอมรับนวรัตน์สวัสดีครับ คุณแชทโอนะครับสวัสดีครับคุณชาติหรือแชทนะครับคุณชาตินะครับ นะฮะ อ้าวเสียค่าปรับกับสินไหมคนละอย่างกันครับค่าปรับค่าปรับมันเป็นโทษทางอาญาอย่างหนึ่ง แต่ค่าสินไหมทดแทนมันเป็นเรื่องของทางแพ่งนะครับทางแพ่งด้วย โอ้มันมันมีอยู่แล้วครับไม่รู้ผมเชื่อลุงใหม่ป้าวันนาวสวัสดีครับก็ลุงใหม่ก็พิมพ์ออกมาว่ามีการปรับรอลงอาญาจำคุกปรับจำคุกรอลงอาญาแล้วก็ปรับผมเชื่อลุงใหม่ เรื่องพวกนี้ต้องเชื่อลุงใหม่ครับนะลุงใหม่เขาไวมาก นะครับ นะครับคุณ